เมื่อ ท่านเดินเข้ามาที่วัดเขาบันไดอิฐ เมื่อจอดรถแล้ว ถ้าเดินตรงไปก็จะขึ้นยอดเขา เดินมาทาง ขวามือก็จะเป็นทางมาที่ถ้ำ นะ อยู่ใต้ต้นอะไรต้นจันใช่ไหม ต้นจันนะตรงนี้จะมีแม่ชีนั่งอยู่มีลูกหมาด้วย ซ้ายมือ ก็จะมีรูปของหลวงพ่อแดง เป็นมณฑปหลวงพ่อแดง ด้านซ้ายมือ นี่ ตรงนี้ มณฑปนี้เข้ามาปิดทองขอพรหลวงพ่อก่อน หลวงพ่อคือผู้สร้าง ผู้บูรณะวัดแห่งนี้เนี่ยตรงนี้ ใต้ต้นจันทร์ ต้นจันทร์จะมีนางไม้อยู่เนี่ยตรงนี้ด้านบนเป็นไม้จันทร์ นี่ วันนี้โชคดีมีแม่ชีมานั่งอยู่บริการ นี่มีลูกหมาสองตัวเจ้าหมาน้อยสองตัว เดินตรงเข้ามา เลี้ยว ซ้ายจะเป็นโบสถ์เมียหลวงเมียน้อยโบสถ์เล็กๆไปดูได้โบสถ์เมียหลวงเมียน้อยโบสถ์แปลกหน่อย ตรงเข้าไป ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมาตรงนี้ไม่ได้มาของดีตรงนี้ไปที่อื่นหมดขึ้นบันไดหมด วันนี้เราจะมาเข้าถ้ำกัน